สวัสดีครับผมทางช่องสาวน้อยผู้ไทยใจรักเกษตรนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ เรื่องไผ่แล้วนะครับ วันนี้จะเป็นไผ่กิมซุง ไผ่กิมซุงนะครับ ก็ที่ สับไปกินวันก่อนนี้ครับ ไผ่กิมซุง เป็นไผ่ที่ มีรสชาติดีนะครับหน่อใหญ่ หน่ออวบ แทง หน่อออกมาได้ตลอดปีนะครับ ถ้ามีน้ำลด วันนี้จะมานำเสนอวิธีการ ทำอย่างไรให้หน่อไผ่ออกตลอดปีนะครับ วันนี้ผมจะทำ มีงานทดลองแล้วนะครับเพราะพอดีมีไผ่อยู่3กอ คือจะมีลักษณะการดูแลที่แตกต่างกันไป กอนี้คือกอที่ อุดมสมบูรณ์ครับ คือ ทำ ครบทุกอย่าง สิ่งที่ทำกับกอไผ่ก่อนฝนตก ก่อนหน้าฝนนะครับ ที่ฝนจะมาก็คือ 1. ทำการตัด ลิ สางใบตัดแต่งกิ่งนะครับ ให้ต้นมันสะอาดแบบนี้ครับ ให้โคลนมันสะอาดนะครับ ไม่มีกิ่งเล็กกิ่งน้อย คือ ให้มันดูโล่งโปร่งนะครับ ไม่อับ ไม่ชื้นไม่มีเงา คือให้ได้รับแสงที่โคนอย่างเต็มที่ สองก็คือทำการ โกยดินข้างๆกอเนี่ยครับ ขึ้นไปถม ไปทับตรงโคนตรงเง่ากอไผ่นะครับ ทำให้ หน่อไผ่มีเปอร์เซ็นต์ในการ แทงหน่อออกมาเยอะนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือกอที่ผมทดลองและสมบูรณ์แบบที่สุด มาดูอีก2กอนะครับ ว่า ผมทำยังไง อันนี้คือกอที่1นะครับ กอที่1คือ ทำการตัดแต่งกิ่ง สางใบให้สะอาดปลอดโปร่ง แต่ว่าไม่กลบดินนะครับ ก็คือปล่อยโคนให้มันโล่งตามเป็นธรรมชาติ เห็นไหมครับ สังเกตได้ว่า ไม่มีหน่อไผ่เกิดเลยนะครับ แปลกไหมล่ะครับ ก็คือไม่ได้ทำการ ขุดดินขึ้นไปกลบที่โคนนะครับ มันก็จะไม่มีหน่อเกิดขึ้นเลย หรือมีก็น้อยมาก จะมีไม่เยอะนะครับ เหมือนกอเมื่อกี้ อาจจะมีบ้างหน่อหนึ่งหรือ2หน่อ แต่จะไม่เยอะ อันนี้คือทำการตัดแต่งกิ่ง สางใบ ที่ไม่ พึงประสงค์ออกนะครับ ให้โล่งแต่ว่าไม่ทำการ กลบดินที่ต้นนะครับ ที่โคนต้นนะครับมันก็จะไม่มีเกิดหน่ออันนี้คือกอ ที่2ไปดูอีก กอกัน อันนี้คือกอที่3นะครับต้นที่3กอไผ่กอที่3ก็คือไม่ทำการตัดแต่งกิ่งไม่ทำการ โกยดินขึ้นไปถมนะครับ ก็คือจะรก ว่างั้นครับก็คือมันจะไม่ แทงหน่อ ออกมาเยอะนะครับก็มีบ้างหน่อสองหน่อแต่ว่าไม่ได้ เยอะเหมือนกอที่ทำการตัดแต่งกิ่งอย่าง แล้วก็โกยดินขึ้นทับ ที่โคนนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือต้นเอามาดูมุมไกลๆบ้างนะครับ นี่นะครับคือกอที่ ไม่ได้ทำการสางใบ อันนี้คือกอที่2กอที่2ที่ทำการสางใบ ขุดดินทับที่โคนนะครับอันนั้นจะไม่สางใบ ทับที่โคน แล้วก็อีกกอนี่คือกอที่ทำการสางใบ เรียบร้อยแต่ว่า ไม่ได้ทำการ โกยดินขึ้นนะครับ นี่เป็นไงล่ะครับเห็นความแตกต่างแล้วนะครับจากกอไผ่3กอที่เราทำการตัดแต่งกิ่ง แล้วก็โกยดินขึ้นมานะครับมันจะเห็นได้ว่า เราจะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ เห็นไหมครับมีหน่อออกมาเป็น10หน่ออันนี้คือตัดไปหลายรอบแล้วนะครับทำการสับไปกินหลายรอบแล้ว มาทวนกันอีกรอบนะครับก็คือ 1ทำการ ตัดแต่งกิ่งที่ไม่พึงประสงค์ที่มันรกที่มัน เป็นร่มเงาให้แสงแดดส่องไม่ถึงโคนนะครับ สางกิ่งออกตัดกิ่งออกนะครับ2ก็คือโกยดิน เข้าไป ทับถมบริเวณที่โคนนะครับทำให้ หน่อใหม่เกิดขึ้นมาเยอะแยะ มากมายเลยครับอันนี้คือไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ อะไรนะครับยิ่งถ้าเราใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักมันก็ยิ่งจะเจริญงอกงามมากกว่านี้ครับแต่อันนี้ไม่ได้ใส่อะไรนะครับปลูกแบบธรรมชาติแค่โกยดินขึ้น มาอย่างเดียวครับ โอเคครับวันนี้สำหรับช่องสาวน้อยผู้ไทใจรักเกษตรก็ขอ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ไว้พบกันในคลิปต่อไปครับผมฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องน้ำมนต์หน่อยนะคะ